นิยายรัก นิยายเสียงเรื่อง บทพิศวาสรักษาใจ ตอนที่ 24 คริสโตเฟอร์พาน้ำผึ้งไปทานอาหาร หลังจากที่ทุกคนแยกย้ายกลับที่พักกันหมดแล้ว เขาใส่ใจเธอมาก แต่หญิงสาวก็กลับเงียบนิ่ง จนเขาพูดไม่ออกไปเลยเช่นกัน คุณอยากหยุดพักก็ได้นะ เดี๋ยวผมบอกพี่คาเดนให้ น้ำผึ้งเงยหน้าทำท่าครุ่นคิด แต่ก็ยังไม่ยอมสบตากับเขา ฉันไม่เป็นไรหรอกค่ะ พอเธอบอกเขากลับถอนใจ ไม่เอาน่า คุณไม่ได้ผิดอะไรสักหน่อย อย่าเอาแต่เงียบสิ sweetheart เขาบอกอย่างอ่อนใจ นี่ก็เป็นอีกเรื่องที่คนอย่างเขาไม่ค่อยเข้าใจเธอ เธอมักจะไม่พูดเวลาที่สับสนมากๆ หรือคิดมากเรื่องอะไรก็ตาม เสียงโทรศัพท์มือถือของเขาทำให้เขาสบถออกมา เนื่องจากว่ามีงานเร่งด่วน เพราะเขาหยุดไปหลายวัน ทำให้เขาต้องรีบเข้างาน คุณไปทำงานของคุณเถอะค่ะ ฉันกลับเองได้ นี่ก็เหมือนกัน แล้วเขาจะกลับไปได้ยังไง เขาจึงถอนใจออกมาอย่างอึดอัดขัดใจนัก เขาอยากจะดูแลเธอ อยากจะทำหน้าที่ของคนรัก แต่เธอเป็นฝ่ายบอกปัดเขาทุกทีไป ผมให้ความสำคัญกับคุณนะ sweetheart เรื่องงานของผม ผมเคลียร์ได้เสมอ เขาพยายามจะอธิบาย ฉันอยากอยู่คนเดียวค่ะ เธอเงยหน้าบอกกับเขา มันทำให้เขามองเธออย่างตัดพ้อ เธอคงต้องใช้ความคิด ผมเข้าใจแล้ว และเขาก็ให้สิทธินั้นกับเธอ เขาขยับเข้ามาจับมือเธอแล้วบีบเบาๆ ก่อนจะจูบขมับเธออีกครั้ง ผมแคร์คุณนะ sweetheart เขากระซิบบอก แล้วใช้มืออีกข้างประคองแก้มเธอ ไล้เบาๆด้วยนิ้วโป้ง จูบริมฝีปากเธอเบาๆ แล้วผมจะโทรหา เธอยิ้มบางๆให้เขาเป็นครั้งสุดท้าย ก่อนที่เธอจะเห็นว่าเขาเดินออกไปจากร้านอาหารแห่งนั้นไป น้ำผึ้งดื่มกาแฟอีกอึก ก็เรียกเช็คบิลเช่นกัน เธอเดินไปเรื่อยๆ บนถนนที่ทอดยาว คิดอะไรต่อมีอะไรไปเรื่อยเปื่อย ไม่ทันได้มองทางก็ชนเข้ากับใครบางคน เพราะเอาแต่ก้มหน้า โทรศัพท์มือถือของเขาหล่น ดูเหมือนเขากำลังโทรศัพท์อยู่ อุ๊ย เธอก้มลงมองโทรศัพท์ของเขา เห็นได้ชัดเลยว่าหน้าจอของมันแตกร้าว และให้ตายโทรศัพท์ เครื่องนั้นเป็นยี่ห้อที่แพงมาก แถมยังเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดที่เธอเพิ่งเห็นว่ามันเพิ่งจะโฆษณาไปเมื่อสัปดาห์ก่อน โอ๊ย แย่ละ เธอสบถออกมาก่อนจะมองผู้ชายคนนั้นที่ก้มลงเก็บ และทำท่าเสียดาย ฉันเสียใจค่ะ เธอสบตาเขา ชายรูปร่างสูงใหญ่ในตาสีเขียวผมสีน้ำตาลเข้ม ดูดีไปอีกแบบ ผมก็เสียใจ แย่จริง ผมไม่มองทางเลย มัวแต่โทรศัพท์ เขาบอกอย่างสุภาพ และเธอก็โล่งใจที่อย่างน้อยเขาก็ไม่ได้โทษเธอเพียงคนเดียว มันจะซ่อมได้ไหมคะ ไม่รู้สิ เขาก้มลงมองโทรศัพท์ของตนเอง พอลองกดเปิดหน้าจอก็ยังติดอยู่ปกติ ไม่เป็นไรครับ ผมจะลองเอาไปเช็คเครื่องดู ไม่รู้ว่าแถวนี้มีร้านซ่อมไหม คำพูดของเขาทำให้ทั้งคู่มองไปรอบๆ เธอเองก็ไม่รู้จึงมองตามเขาไปด้วย ความจริงเธอจะเดินหนีไปเลยก็ได้ แต่เพราะคิดว่ามันเป็นความผิด ของเธอด้วยเช่นกัน และเธอเองก็เห็นสมควรว่าต้องมีส่วนรับผิดชอบ ในห้างน่าจะมีนะคะ อยู่ในช่วงประกันหรือเปล่า ฉันเสียใจจริงๆ ไม่เป็นไรหรอกครับ เดี๋ยวผมจัดการเอง เขายิ้มอย่างอ่อนโยน จนเธอยิ่งรู้สึกผิดอย่างมากมาย แล้วเขาก็เดินจากไป เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น น้ำผึ้งถอนหายใจออกมา อย่างโล่งอก เธอคิดว่าเธอจะต้องเสียเงินเสียแล้ว แต่ดูเขาก็มีเงินพอสมควรดูจากนาฬิกาที่เขาสวม ข้าวของที่เขาใช้ คงไม่เป็นอะไรละมั้ง เธอบอกให้ตัวเองสบายใจขึ้น และรีบโบกแท็กซี่เพื่อจะกลับห้อง หมดเวลาที่เธอจะเดินเที่ยวเล่นเสียทีแล้ว ในขณะนั้น ดีน เดเลอร์ ที่กลับขึ้นรถของเขายังคงมองตาม หญิงสาวที่เพิ่งนั่งแท็กซี่จากไป ตามไปสิ ดีนบอก กับสมุนมือขวาของมัน ทันทีดวงตาสีเขียวทอดมองหญิงสาวที่มันเฝ้าติดตามข่าวคราว เธอคือผู้หญิงคนใหม่ของคริสโตเฟอร์ คู่อริที่ตายยากคนนั้น มันพลาดเองที่คิดว่าคริสโตเฟอร์ตายแล้ว เธอคือผู้หญิงคนใหม่ของคริสโตเฟอร์ มันพลาดเองที่คิดว่าคริสโตเฟอร์ตายแล้ว จึงรีบหนีออกมา ตำรวจคิดว่าคริสโตเฟอร์โดนปล้นในคราวนั้น เพราะข้าวของที่มีราคาของชายหนุ่มนักธุรกิจหายไปหมด แล้วใครจะรู้เล่าว่ามันไม่ใช่อย่างที่คิดเอาไว้เลย และเพราะคริสโตเฟอร์อยู่ในห้อง ICU เป็นสัปดาห์ กว่าเขาจะออกมาได้ก็มีคนคอยเฝ้าอยู่ตลอด มันทำให้ดีนไม่สามารถตามไปเก็บซ้ำได้ คริสโตเฟอร์เป็นคู่อริเก่าแก่มาตั้งแต่รุ่นพ่อจนมาถึงรุ่นลูก ขัดแข้งขัดขาทางธุรกิจกันมาโดยตลอด มีทางเดียวที่ตนสามารถเข้าถึงได้ก็คือการซื้อผู้หญิงของมัน และเจสซี่ก็เชื่อ หล่อนมีความโลภมากพอที่จะหักหลังคนรัก และมันจะใช้ผู้หญิงอีกคนของมันนั่นแหละเป็นเหยื่อล่อ และคราวนี้มันจะไม่พลาดอีกต่อไป น้ำผึ้งมาถึงคอนโดมิเนียมของเธอ เธอใช้ชีวิตปกติ ไม่มีอะไรเปลี่ยน เธอไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามีคนคอยตามดูเธออยู่ ไม่รู้เลยว่าพวกมันมีแผนร้าย ทุกกิจกรรมของเธอ มีคนคอยตามดูอยู่ ทุกฝีก้าว ขณะที่ดีนมองดูลูกน้องถ่ายภาพของเธอในระยะไกล ผู้หญิงคนนี้ชื่ออะไรนะ ดีนถามลูกน้องคนสนิท พวกเพื่อนๆของเธอเรียกว่าบีบีครับ ชื่อจริงของเธอผมออกเสียงไม่ถูกอยู่ในแฟ้มประวัติครับเจ้านาย โคลบอกกับเจ้านายของเขา ดีนหยิบแฟ้มประวัติออกมาอ่านคร่าวๆ ไอ้คริสตามันถึง ผู้หญิงของมันแต่ละคนมีแต่สวยๆทั้งนั้น คนนี้ดูจืดไปหน่อย แต่พอดูใกล้ๆก็น่ามอง มันบอกอย่างแสนเสียดายพอเพ่งมองประวัติว่าเธอมาทำอะไรที่นี่ดีๆ มันจึงนิ่วหน้า นักชีวเคมี เธอทำงานกับคาเรนดอกหรอ ครับ เธอมาทำยาให้หมอนั่นโดยเฉพาะ จบคำอธิบายของลูกน้อง ดีนก็ยิ้มมุมปาก แบบนี้ก็ไม่ยากสินะ คงไม่นานหรอก เรา จะได้เก็บมันได้อีกหน เสียดายผู้หญิงคนนั้นน่ะ สวย สวยซะด้วย คนใจร้ายคิดอย่างหมายมาด มันจินตนาการถึงใบหน้าอันอ่อนหวาน และคิดภาพที่เร่าร้อนตามประสาคนลามก จิตใจของมันไม่ค่อยปกติเท่าที่ควร บางทีมันอาจจะใช้เธอเป็นเครื่องมือ แล้วมันจะล่อลวงให้เธอมาขึ้นเตียงกับมันให้ได้ อย่างที่มันเคยทำสำเร็จมาก่อน ผู้หญิงน่ะหลอกง่าย อย่างเจสซี่นั่นไง เกลี้ยกล่อมดีๆเธอคงยอม เฝ้าดูหล่อนไว้ ถ้ามีโอกาสฉันจะพบกับหล่อนอีก ครับ โคลรับคำเจ้านาย ไอ้เจคมันรายงานมาว่าคุณเจสซี่ยังอยู่บนเรือครับ มันบอกว่าคุณเจสซี่ได้เจอกับคุณคริสด้วย แต่ไม่ได้พูดอะไรกัน โคลรายงาน ใครจะเชื่อนางงูพิษนั่นละวะ แกก็รู้ว่ามันพร้อมจะหักหลังฉัน จับตาดูหล่อนเอาไว้ให้ดี ฉันจะไม่พลาดเพราะหล่อนเป็นแน่ จบแล้วนะคะ บทพิศวาสรักษาใจเนาะ ขอบคุณที่ติดตามรับฟังนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากชมผู้สนับสนุนให้ตาด้วยนะคะ ตาจะได้มีเงินเดือนเนาะ สำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดในตอนต่อไปเนาะ รักนะคะ บุญรักษาสวัสดีค่ะ